เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาอยู่ในเกม Iruna เอ้ย แล้วก็มาบอสอะไรสักอย่าง คือเราวิ่งตาม quest มา ลองตีดูว่าเราจะตีไหวไหม ไม่พูดพร่ำทำเพลงว่าโดน skill ไปเมื่อกี้ ไม่ขออธิบายมากนะคะ เราจะตีไหวไหมเลเวล214กับเราเวล อะไรสักเวล128เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย หวังว่าคงจะไม่มี skill พิเศษอะไรตอนท้ายนะ นั่นไง skill ตาบอดซวยแล้ว ดูดพลังชีวิตเรื่อยๆ หานาจังก็ซ่าจัง ไปช่วยเราตีด้วยตีเข้าบ้างไหมนะเฮ้ย12ว่ะ <laughs> นางก็โหดใจเล่นนะ12เนี่ย วินดี้ ดิ เสียงดังนะเราอ่ะ มี skill ดินด้วย แพ้น้ำแข็งใช่ปะ เวทน้ำแข็งเวทไฟสลับกันแล้วกัน ไฟไม่สู้อ่ะต้องน้ำแข็ง โอ้ยโดนตายตายแน่ๆนึกว่าจะตาย โดน skill มันงง อ้าว skill นี้แล้วเหรอ ตายแล้วจะไหวไหมเนี่ยอย่ามาตายตอนนี้ล่ะเลือดลงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวอ้าวโดน skill สายฟ้าอีกเออมันขยับเข้ามาใกล้แล้วอ่ะถอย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  ฮานะจังเป็นตัวล่อเปล่าอ่ะ เหมือน มันตีกับฮานะจังปะ เอ้ย จะตายแล้วเฮ้ย damage แรงขึ้น จะตายแล้วเนี่ย มันสิจะตาย ไม่ใช่เราเร็ว อีกนิดเดียว อีกครั้งหนึ่ง ยากเย้ชนะเดี๋ยวแป๊บนึงของเต็ม เอาอะไรดีอ่ะ มาทักสู้แล้วกัน เผื่อแบบอะไรอ่ะถ้ามันบางที quest หน้าอาจจะต้องใช้อะไรประมาณเนี้ยเก็บไว้ก่อน เฮ้ยสวยอ่ะ เราไม่อ่านนะ อ้าว โอเค อุ้ย cutscene ตัดเข้า cutscene พอดีเลย อือฮึ โอ้โห สองคนนี้เป็นคู่รักกันเหรอหรือว่าไง โหซะ cutscene กำลังหวานซึ้ง เก่งมากค่ะนะจัง โอเค เฮ้ย เมื่อกี้28 28 29 30โหเจ๋งอ่ะ ลุยต่อไหมลุยต่อสิโอเคเดี๋ยวจะวิ่งตาม mission ไปนะคะถ้าไปถึงบอสแล้วเราจะ ลงบอสอีกทีไม่รู้ว่าจะไหวเปล่านะ เดี๋ยวเจอกันบอสต่อไปค่ะ ยังไม่ถึงบอสแต่มันตัดเข้า cutscene ก่อน cutscene อะไรอะตะเกีย อ๋อไปเมืองใหม่โอเคเดี๋ยวเราวิ่งก่อนนะแป๊บนึง โอเคค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงหน้าห้องบอสนะคะกว่าจะมาถึงได้หลงทางแบบ ไม่รู้จะหลงยังไงแล้วเนี่ย สะบักสะบอมมาเลย โอเค ลุย เห็นจุดสีส้มใกล้ๆนี่ไหมตามเรามาตั้งแต่แบบหลงแบบวนไปวนมาแล้วก็มาหยุดตรงเนี้ย เต่า พลังเทพเหรอ มุ่งหน้าต่อไปค่ะ มาถึงขนาดนี้ถอยกลับไม่ได้แล้วค่ะ ยกเว้นจะตาย ตายนี่วิ่งใหม่นี่โอ้ ตายมาหลงอีก เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรอยู่ข้างบนอ่ะอย่าบอกว่าเราต้องสู้กับคนไอ้นั่นนะ ตัวนี้จะเวลเท่าไหร่อ่ะ อ่าฮะ ใครอ่ะ โอลิเทีย นี่ค่ะ ชีนัทเชียนัท เดี๋ยวเขาจะเรียกอีกอย่าง <laughs> เป็น อ่า อ่าฮะ เราจะข้าม cutscene ไม่ได้นะคะ จะกดไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ เฮ้ย ยังไม่ได้อัพ skill เลยดีกว่า ถึงจะไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเราอัพมันก็แรงขึ้นนิดนึงอะนะ อัพทันไหมอะหลังจากเนี้ย คุยกันนานจัง ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย เราต้องตีอะไรอะ แป๊บหนึ่งขออัพ skill status เขาให้อัพอะไร ตัวนี้ปะ แล้วก็ โอเค ขอใช้อะไร กันไว้ก่อน เราต้องตีกับคนเนี้ย เฮ้ย โดนตีแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ เฮ้ย แล้วคุณสูงจังคะ เอาละค่ะ ก็ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ เมื่อกี้ พอดีมีคนโทรเข้ามันก็เลยหลุดแล้วก็มันก็เด้งออกมาข้างนอกนะคะ ฮานะจังก็กลับไปแล้วเช่นเคย จัง โอเคเยอะอยู่ ไปลุยค่ะ ลุยต่อฮานะจัง โอ้ย ดีนะที่ตอนหลุดเมื่อกี้ไม่ตายอ่ะ What นี่ต้องเข้า cutscene ใหม่แล้วเนี่ย โอเมจ้า โอ้ย เข้า cutscene ใหม่อะค่ะ ซึ่ง cutscene เราก็ดูเนาะ เพราะฉะนั้น เราจะตัดไปตรงที่แบบ cutscene จบแล้วนะคะ โอเค เข้าฉากต่อสู้แล้วค่ะ เข้ามาก็โดนฟาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาแล้ว สู้ต่อสู้ต่อ คนนี้แพ้ท่านอะไรอ่ะ ขอดู ขอใช้ skill น้ำแข็งดูสิ เหมือนกันเนาะ น้ำแข็งกับไฟ เพราะฉะนั้นไฟดีกว่า มี skill อื่นอีกไหมอะ ต้านพิษหมดยัง อยู่ไหน ไม่แน่อาจจะมีพิษอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นคงไม่ทันประมาณนั้น skill ดูดชีวิตไม่ใช่ดูดชีวิตสิดูดเลือด <laughs> ตอนนั้นก็โดนเพื่อนว่าไปอีกทีนะ skill ดูดเลือดนี่ช่วยเราได้มากเลยนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนี่ก็แบบ love มาก ตั้งแต่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยพานางไปไหนมาไหนตลอด ขยับเข้ามาใกล้ทำไมเราไม่อยากใกล้นาย อะไรแปะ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 เนี่ย นี่ก็จอมเวทเหรอ น่าจะมานวะปะตัวเนี้ย ขยับเข้ามาอุ้ยแรงอะ วิ่งตามเข้ามาเฉยเลยอะ นั่นไงสวยแล้วลืมใช้ skill นี้ กว่านางจะออกฤทธิ์ก็เฮ้ยเฮ้ยเลือดทำไมลดเรื่อยๆอะ บ้าแล้วบ้าแล้วโดนอะไรไป นึกว่าหลอดไหมโอ้ย What อะไรอะตัวอะไร ไม่ โอ้ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะแปลงร่างเหรอ เอ้ยเมียกลัวแปลงร่างได้อ่ะ ฮานาจังช่วยแม่ด้วย โอเมเจ้าตัวอะไรวะน่ากลัวชิบ ไปหมดเลยค่ะ เรียกซากุระมา โอ้ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร น่ากลัว ตีแรงด้วยอ่ะเราจะรอดไหมเนี่ย หวังว่าเวลาคงไม่หมดก่อนนะ เอ้ย มานาก็จะหมด พร้อมลูกไปลุยต่อ โอ้ยน่ากลัว ยุบยับยุบยับอะ เฮ้ยต้องตีใหม่ เฮ้ยทำไม What ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะลูกไหนต้องให้เพื่อนช่วยแล้วล่ะ <laughs> ไม่อย่ามาใกล้ ลูกเราตายไป2ตัวแล้วอ่ะ ซาสึเกะ โอ้ยอย่ามาใกล้ เอ้ยตีแรงอ่ะตีแรงตีเร็วด้วยอ่ะ มันฮิวให้ตัวเองได้เหรอทำไมเลือดมาเป็นครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เราตีไปเกือบจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องลองตีอีกรอบถ้าลูกเราตายหมดนี่ก็คือ พอละ ไม่ไหวละ เดี๋ยวให้เพื่อนมาช่วยตีแล้วกัน พัว มันตีด้วยกัน2ตัวเลยหรือไงอ่ะ ฮานะซาสึเกะตายแล้ว เออ เอา แม่เจ้าไม่ไหวค่ะโอเค ถือว่าภารกิจนี้ไม่ผ่านนะคะ โดนมันตียับเลยอ่ะ ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วยโอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นอนตายคุกเข่าด้วยลูกตายหมดแล้วเนี่ย